สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนู หอยแครงลวกน้ำจิ้มซีฟู้ด มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ ก่อนหน้านี้พี่ดาได้เตรียมหอยแครงไว้แล้วค่ะ หอยแครงนะคะ ก่อนจะนำมาใช้นะคะ เราจะต้องนำเขาไปแช่ในน้ำเกลือทิ้งไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ อันนี้พี่ดาแช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นนะคะนำหม้อนะคะขึ้นตั้งไฟ เสร็จแล้วนะคะ พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้ค่ะ เติมเกลือสักเล็กน้อย ใส่หอยของเราลงไปเลยค่ะ จับเวลานะคะ สามสิบ วินาที ถ้าเกิดใครชอบแบบเลือดๆนะคะ สามารถจะเอาแค่ ยี่สิบ วินาทีก็ได้ค่ะ ระหว่างที่ลวกเขาอยู่นะคะ พี่ดาก็เตรียมน้ำเย็นนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพอครบเวลานะคะ ให้เรารีบตักออกนะคะ แล้วก็นำไปน็อกในน้ำเย็นได้เลยค่ะ ลวกหอยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะคะ ใส่เกลือ ตามด้วยกระเทียม พริกขี้หนูค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตำให้ละเอียดค่ะ ตอนนี้นะคะ พริกกับกระเทียมของเรานะคะ ก็ละเอียดได้ที่แล้วค่ะ พอหลังจากที่พริกกับกระเทียมนะคะ ละเอียดได้ที่เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ พี่ดาก็จะใส่ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณช้อนกว่าๆสองช้อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตำให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือว่าบี้บี้นะคะ น้ำตาลค่ะ ไม่ต้องตำถึงขั้นแบบตำแรงๆเนาะ เขาก็จะเหนียวๆแบบนี้เลยนะคะ น้ำลายไหลแล้วค่ะ พอน้ำตาลของเรานะคะ และเกลือละลายเข้ากันดีค่ะ บีบมะนาวใส่ลงไป บีบมะนาวลงไปเสร็จนะคะ ก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเติมน้ำปลาค่ะ เพราะบางทีนะคะ ถ้าความเค็มได้ที่แล้วเราก็จะไม่เติมน้ำปลาเพิ่มค่ะ วิธีการทำน้ำจิ้มนะคะ ให้รสชาติเขากลมกล่อมนะคะ ต้องปรุงในครกนี่แหละค่ะ เพราะว่ารสชาติของพริกกระเทียมนะคะ เขายังติดอยู่ที่ครก เราก็จะได้รสชาติที่ติดอยู่ที่ครกมาด้วยค่ะ ของพี่ดานะคะ รสชาติได้ที่แล้วค่ะ อาจจะต้องไม่ต้องเติมน้ำปลาแล้วนะคะ แต่เพื่อความกลมกล่อมพี่ดาขอเติมนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ดูน้ำจิ้มสิคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยนะคะ เสิร์ฟคู่กันกับหอยแครงลวกของเราได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูหอยแครงลวกน้ำจิ้มซีฟู้ด ลองไปทำทานดูนะคะ ทำเป็นกับแกล้มนะคะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะ พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ